วันนี้จะแอบมารีวิวบรรยากาศไทยเฟสติวัลโอซาก้า สองพันยี่สิบสาม ให้ทุกคนฟังนะคะ อันดับแรกเลยคือคนญี่ปุ่นไปงานกันเยอะมากๆ ดีใจมากเลยค่ะทุกคน คิวร้านไหนก็เต็มแน่นไปหมดเลยนะคะ เจอนักร้องชาวญี่ปุ่นยูรุด้วยค่ะ ได้เจอเพื่อนๆคนไทยในญี่ปุ่นที่เขียนเพจเกี่ยวกับญี่ปุ่นด้วยนะคะ สปอนเซอร์งานค่ะดีใจมากเลยมีบินเชียงใหม่โอซาก้าแล้วนะ และแน่นอนว่าจะต้องมีกางเกงมวยไทยแบบนี้ขายนะคะ รวมถึงจะต้องมีกางเกงช้างแบบนี้ด้วย มีสินค้าจาก เอฟ โฟร์ Thailand นะคะ ซึ่งดังมากๆในญี่ปุ่นเช่นกันค่ะ แล้วก็รวมถึงสินค้าของหนัง บี แอล ต่างๆ ได้ของฝากจากบูธเซนทาราค่ะ เป็นลูกอม มียาดมขายด้วยค่ะ แล้วก็มีของเล่นรูปกะเพราด้วย น่ารักมาก มีมุมให้ถ่ายรูปกับชุดไทยด้วยนะคะ ลูกชิ้นทอดค่ะ น้ำจิ้มเผ็ดๆกันเลย ยำวุ้นเส้นรสชาติจัดจ้านมาก หอยทอดที่ไม่ได้กินมานานมากเลยนะคะ ไส้อั่วแบบชาวเชียงใหม่เจ้า แล้วก็เกี๊ยวทอด งานสะอาดมากค่ะ เพราะมีการแยกขยะที่